Golden เติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม ดอท คอม เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกม หรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันเยอะเคิร์ฟวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Aoi นะครับหรือว่าถ้าเรียกก็สั้นๆเลยอ้อยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนขอเข้ามาครับว่าอยากให้ผมเล่น อ้อยให้ดูหน่อย แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยเก่งนะครับ
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้
ก็ยัง โหนสองโหนไม่เป็นอยู่ดีนะ โหนเดียวยังไม่ค่อยจะแม่นเลยฮะ แต่นี้น่าจะได้ต้นเกมอ้อยมันโหดครับ ปุ๊บบับ บูบับซัมเบ้บูบับซัมเบ้แล้วคีครับดอกสีส้มแบบนี้ เรียกว่าใส่สุดตรงนี้ ไปเกี่ยวมีเกี่ยวหินตรงนี้เล็กน้อย
ตัวเอง
ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับโดนบอกว่า เอาอ้อยมา offlane ทำไม อ้อย offlane ใช้อะไรคิดนี่เจอกู first ตัดเข้าไปเนี่ย เก็บส้มครับ โอ้โห มีเพนมารอครับ
เหรอ เจ้าหมอนั่น
ไปดีกว่าเดี๋ยวเรา
รู้เรื่อง
หาเลเวลสี่ก่อนดีกว่าครับ แล้วไปเติมไวเลย แล้วเพื่อนเป็นไอ้นี่ด้วยฮะเป็นวูคอง เพราะฉะนั้นน่าจะต้องกลางกับเลด แต่ว่าเราก็เล่นได้อยู่นะครับ
มังกรฟาด
มังกรจ้า ไม่น่าจะได้ครับ อืมทีมเราไม่ได้โซนแถวนั้นเลย เรียบร้อยไปครับสำหรับมังกรแสง เงินดีกว่า
ไม่ว่ายังไง
การเงินคือทุกสิ่ง
หาแม่ให้
ไม่ว่าเกมตามแค่ไหนเกมนำแค่ไหนก็ต้องเอาเงินไว้ก่อนนะครับ แล้วมูราดเนี่ยเพื่อนๆผมไป เวลาผมไปดูอ้อยเล่นอะไรเงี้ยเออเขาก็จะบอกว่า มูราดฆ่ายากนะครับสำหรับอ้อยเออมันหนีง่ายมี skill สอง หลบอีกนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะก็น่าจะไม่ชอบมูราดแหละในเลน นี่ใช้แส้นี่ครับ มือแป๊บนึงนะ เออเฮ้ยอยากได้ อยากได้โอเคเสร็จ flicker ครับ
ไหนใครอยากลองบ้าง
โหเรียบร้อยเลย บางคนอาจจะงงว่า เอ้ย skill สองทำไม ไม่เอ้ย นี่มันเป็นแบบนี้เลย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ไปไหนแล้ว จิจับ โอ้โหดูมัน กำมัดไม่เงย กาจะเทสละเชียว โอ้โห มัน หลบไปอีกมิติหนึ่ง แล้วก็อ่า Broken Spear ลองออกสองจอไหมสำหรับอ้อย ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกันนะเออผมจะพูดว่า skill สองบางทีทำไม ใช้แบบไม่โดน ไม่โดนพวกโขดหิน โดนแค่แบบอากาศอะไรนะครับ ก็มันจะมี stack สีขาวขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ นั่นแหละ เห็นเขาเก็บ stack ไว้ตีพวก object กันประมาณนั้น โหออก ตันสวนสวนเพื่อนมาสวน เพื่อนมา สวน สวน มันเอาไปสอง ปึ๊บ ตัน โอ้ ไม่ถึงด้วยฮะ โอเค ถ้าเลือดประมาณนี้ ผมคิดว่าเราเอาป้อมได้ แต่ถ้าเขากลับมาเอานะครับมันน่าจะใส่สุดเลย ได้ชีวิตได้ทั้งชีวิตได้ทั้งป้อม น่าแต่น่าจะ จริงๆเราควรไปตีป้อมเนี่ย ขี้เกียจตีครับ ถามว่าตีได้ตีได้ขี้เกียจตี นี่กลับบ้านโชว์ด้วย คนเริ่มจะสงสัยแล้ว เอ้ย เฮียมึงทำไปทำไมวะพี่มันไม่ไปตีป้อมมันไส้เงี้ย <laughs> กูจะเล่นอะไรก็ได้นะครับ หมายถึงว่า ถามว่าออย offlane ได้ไหม ผมก็เห็น rank สูงมีคนเล่นแต่ว่าคนนั้นอะชำนาญจริงๆนะครับ เป็นคนที่ชำนาญในด้านของอ้อยนะครับ เออ แต่เล่นเก่งเลยอะแต่ผมเล่นไม่เก่งไง แต่ได้อยู่ได้อยู่ แต่สำหรับคนเล่นแบบว่าซีซัวหมูตานะครับ น่าจะยังไม่ต้องเล่นนะผมเล่นยากครับอ้อย
ยับไปซะ
สองโหนถ้าเกมเดินไม่ดีตั้งแต่ต้นเกมมันก็ลำบากนะครับลำบากเพื่อน skill บับ บับ บับครั้งนี้เอาใส่สูตรเอาใส่สูตร มันหลบหลายทีละ ลองมาออกสองเจาะกัน ปกติผมจะลองออกแบบเป็นเซตแพนด้าเลยนะเพื่อนออก Broken Spear แล้วก็ออกมาอีกเจาะหนึ่งแต่ว่าค่อยอันเล็กไว้แล้วก็ไปขึ้น Omni Arm นะครับ ตาม step เลย หรือไม่เล่นซูก้านานเหมือนกันแล้วนะ ก็ลืมไปได้ยังไงวะเนี่ย patch นี้ซูก้าไม่ค่อยมาครับ เรียกได้ว่าหายไปเลยยีน่ามาแทนนะ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่ คนอื่น
ปึ๊บ โอ้โห นี่ โหดได้นี่แบบว่าไปเลยนะ เอลสูนี่กด ulti ไปแล้วนะ เริ่มคนดูเริ่มหงุดหงิดแล้ว <laughs> บางวันก็โหนได้บางวันก็โหนไม่ได้
แต่บทอะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่ตัดออกด้วย บับ มาตอนนี้จริงๆขึ้นเป็นดาบแดงก่อนก็ดีนะ ไม่ต้องขึ้นไปสองเจาะเพราะตัวมันบางหมดเลยว่ะ โบเคนเอานี่อาร์มอุ้ยดาบแดงใส่ก่อนแล้วกัน ขอฟาร์มคีบก่อนนะครับ เหมือนกับจังหวะอะไรหลายอย่างในทีมไม่ค่อยจะได้ครับ โอ้ยไม่ได้ assist ด้วย เอาการเงินไว้ก่อนครับ แต่มูหลาดเริ่มแรงนะครับ ในการสับผมก็เจ็บมากนะในการ fight แต่ทีที่เจอมูหลาด
ให้เจอ
ตรงไหนดี เอา carry ดีครับ assassin ที่ดีต้อง โอ้โห เห็นตรงนั้นตั้งเยอะทำไมมันอยู่ตรงนี้ตั้งสี่ตัววะเนี่ย เอ้ย
เจ้าหมอ
เริ่มมาเลยครับ
อะไรไม่รู้เรื่อง
อันนายห้า อันนายห้าโอ้เก็บอีก stack หนึ่งโดนปาดแน่นอนนะเอาไปสองหลอด มาถึงผมนี่โดนไปสองหลอด ยังไม่ค่อยมีจังหวะเล่นเลยนะเอาจริง แต่เบนอ้อยผมเห็นเขาแบบบินเข้าไปเปิดเลยแบบโหนเข้าไปเปิดเลยผมทำไม่ได้วะ ถอยมาก่อนนะครับ ตรงนี้เพนไม่อยู่เพนไม่เห็นนะครับ สปิดหรือเปล่า โอ้แตกป้อม
เดี๋ยวจะได้เห็น
เอาดีๆนี่ครับ เริ่ม หงุดหงิดแล้วว่ะ เอ็กคิว กดอติเพื่อหลบอะไรสักอย่าง มาปาดเข้ามาปาดเข้ามา วันนี้ สองโหน ฮึบ อุ้ยน่าจะกด เอ็กคิว ว่ะ ก็ตีหนึ่งทีน่าจะตาย ไอ้คือไม่ได้เล่นบ่อยแล้วมันจะไม่รู้ damage ของอ้อยนะครับคือถ้าปกติถ้าเล่นบ่อยๆอ่ะน่าจะรู้แล้วว่าเมื่อกี้โหนอาจจะได้เออ
พลังมังกร
ต้องเล่นบ่อยๆนะกะ damage เป็นนะครับ ปึ๊บบับซัมเบ้โอ้โหปึ๊บปับซัมเบ้ปาดไปสองทีครับ ควรให้ได้ควร มาดูจังหวะ
ถูกโจมตี
โอ้โหดูดินี่พอรู้นะครับว่ามันแรงจริง รออะไรอะใส่เลย ถอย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  โอเคก็ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆแบบว่าไม่เก่งตัวนี้ผมไม่เก่งเลยแล้วไม่รู้ damage ว่า damage มันจะปิดตอนไหนนะครับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราออกของมาประมาณหนึ่งแล้วลอง test damage ดูสักทีนึงกับตัวแบบตัวพวกตัวบาง carry หรือว่าเป็น mage อย่างเช่นมวยอะไรอย่างงี้นะครับแล้วเราก็มาดูดูกันว่าครั้งแรกที่เราทำไป damage เท่าไหร่ตอนเข้าครั้งแรกนะแล้วก็แบบตัดสินใจยังไม่ดีว่ะเข้าไปแล้วน่าจะกดไอ้นู่นไอ้นี่นะครับแล้วก็ลองครั้งที่สองเลยใส่สุดไปเลยนะครับอันนั้นก็ถือว่าเรารู้ damage แล้วประมาณนี้ คร่าวๆคร่าวๆแบบเพิ่งเริ่มเล่นไม่รู้ damage จากฮีโร่ตัวนี้เนี่ย วาบ วาบโอ้โห บึ๊บ บึ๊บ โอ้แล้วตายตอนสิบห้านาทีด้วยครับสารเพน เซตเคียวไว้เลย ไม่ตีด้วย งอนโดนด่าเนี่ยต้นเกมงอน <laughs> แอบโยนโยนหลายช็อตเนี่ย แอบโยนโยนอ่ะ ไม่ตีป้อมบ้างอะไรบ้าง ไม่ตีก๊อตบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไหนใครอยากลองบ้าง
ก็เหลือการขึ้นบ้านครับตอนนี้ จะเล่นเก่งๆนี่โอ้โห rank up สบายเลยครับสำหรับอ้อยบอกเลย โหน บับนี่ใส่แบบโอ้โหใส่สูตร โอ้โห timing อย่างดีครับ มันต้องแบบนี้เล่นถึงหรือถึงจะมันอ้อยอ่ะ ตีด้วย แล้วผมตี งอนมา ไปครับผม ไปครับผมควรอีกหนึ่งที ทาซาน ก็ลองเอาไปฝึกกันให้ดีครับสำหรับอ้อยผมคิดว่าถ้าเล่นไปแล้วอ่ะ ขึ้นคอนขึ้น supreme supreme ทุก season น่ะได้แน่นอนครับตัวมันเก่งมาก ประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เอ้ยฝากฝากไว้ด้วยคอมเมนต์ไว้ว่าเอ้ยอยากเห็นตัว เล่นเป็นตัวอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวก็จะมาเล่นให้ดูก็ฝากไว้กันด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม